สวัสดีครับนะฮะ ทำงานมาตั้งนานนะฮะทำงานเป็นเงินเดือนมาตั้งนานแต่ไม่มีเงินเก็บเลย นะเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ฮะ แล้วเป็นไปได้เยอะด้วย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นมานาน <laughs> นะตัวผมเองเนี่ยเป็นมานานแล้ว นะเป็นอะไรที่เหนื่อยหนักสาหัส นะเกี่ยวกับว่าทำงานมาตั้งนานนะบางคนนะฮะ ทำงานมา10ปี20ปี เกือบ30ปีไม่มีเงินเก็บก็มีนะก็มี นะจึงวันนี้จึงเอาเรื่องนี้มาเล่ามาพูดคุยกันดีกว่านะเอามาพูดคุยกันดีกว่าว่า ทำงานมาตั้งนานเนี่ยแต่ไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอ หรือว่ามันแล้วมันจะแก้ได้ยังไงนะ และวิธีการเก็บสลากออมสินให้ได้1ล้านบาทแรกเนี่ย ภายใน1ปีเนี่ยหรือปีครึ่งอะไรเนี่ย นะแต่ผมตั้งเลทไว้แค่1ปีนะ มันได้ได้ยังไง นะและมันแก้ปัญหาที่ผ่านมา20กว่าปีเนี่ยนะได้ยังไง นะซึ่งก็คงจะยาวแหละ เนาะ แต่เอากลับมาคิดในแง่ของคนที่ว่าทำงานเงินเดือนมาตั้งนานเนี่ยแต่ไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ย จริงเหรอ จริงฮะจริงผมเนี่ยเป็นมานานแล้วนะแล้วก็มีหลายคนที่เป็นเหมือนกันเนี่ยหนักหนักอยู่แต่ในส่วนคนที่เขามีเงินเก็บอยู่แล้วเนี่ยนะ เขาคงจะคิดแหละว่าพวกนี้เป็นอะไรกันหรือว่าคนพวกนี้ทำไมเป็นอย่างนี้กันหรือว่ามันเป็นจริงเหรอทำงานมาตั้งนานแต่ไม่มีเงินเก็บ นะ สองคนเนี่ยก็คิดคนละอย่างนะฮะเพราะเขามีมาอยู่แล้วนะหรือมีสภาพที่ เอื้อเฟื้อกว่า นะมันจึงสามารถที่จะมีเงินเก็บได้นะหรือบางคนอาจจะดีกว่านั้น นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้มีสภาพอะไรมากนักแต่ก็มีดีกว่านั้นนั่นก็คือทำงานมาเนี่ยแล้วมีเงินเก็บบ้างเนี่ย อันนั้นก็ดีนะแต่ไม่มากนัก นะแต่ที่แย่กว่านั้นคือทำแล้วไม่มีเงินเก็บเลย นะไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยอันนี้แย่กว่า จึงน่าสนใจและที่จะต้องคิดในเรื่องนี้บ้างนะฮะ บ้าง มีหลายครั้งนะฮะหลายคนที่มาคุยหรือว่ามาถามหรือพูดกันเนี่ยผมก็แนะนำว่าสลากออมสินสิซื้อสลากออมสินสิซึ่งมันไม่ใช่วิธีเดียวนะฮะมันไม่ใช่วิธีเดียว พักเรื่องสลากออมสินนะกลับมาในเรื่องของการว่าเก็บออมอย่างไรนะสำหรับคนมีเงินเดือนนะจะกี่หมื่นก็แล้วแต่เก็บออมอย่างไรอะไรงี้นะหรือว่าจะเก็บออมยังไง นะก็มีวิธีเยอะแยะมากมายเลยฮะเก็บ 10% 20% 30% นะเก็บก่อนจ่ายเก็บก่อนใช้นะหักจ่ายให้ตัวเองก่อนใช้นะสุดท้ายแล้วเงินเหล่านั้นก็หายไปอยู่ดีก็มีนะเก็บ 10% 20% แล้วเอาไปลงทุนหุ้นเอาไปลงทุนนั่นนี่ ถูกต้องเลยฮะ ถูกต้องเลยผมเห็นด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไปโต้แย้งใดๆเลยเป็นเรื่องที่ดีซึ่งผมเองก็พยายามทำอยู่ นะ แต่ว่า แต่ว่า บริบทของแต่ละคนที่มันเกิดมานะ บริบทคืออะไรนะฮะบริบทคืออะไรคือสภาพที่เขากำลังเจออยู่ หรือว่าสภาพที่เขาเป็นอยู่มานานเนี่ยแล้วมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก จะว่าพันธุกรรมเนาะเดี๋ยวมันลึกเข้าไปอีกเนาะ จะว่าอะไรดีอ่ะ เอางี้ดีกว่า กรรมพันธุ์มี2ชนิดนะนั่นก็คือกรรมพันธุ์ทางยีนทางร่างกายหรือทางเซลล์นะอันนี้เรียกว่ากรรมพันธุ์ นะโดยธรรมชาติและกรรมพันธุ์โดยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกรรมพันธุ์ทางสังคมนะหรือกรรมพันธุ์ในสภาวะครอบครัว นะอันนี้ผมไม่ได้ว่าครอบครัวผิดนะ การที่เราจะมี1ล้านบาทได้หรือว่าการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองจากคนทำงานมาตลอดแล้วไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยจนขึ้นไปมีได้เนี่ย นะมันต้องใช้หลายอย่างเหมือนกันนะไม่ใช่ทำงานมาแล้วเก็บอย่างเดียวทำงานมาเก็บอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ได้นะมันก็อีกหลายรูปแบบทีนี้กรรมพันธุ์ทางสังคมเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ได้ง่าย กว่ากรรมพันธุ์ทางเซลล์หรือกรรมพันธุ์ทางร่างกาย นะ ไอ้กรรมพันธุ์ทางสังคมเนี่ยถ้าพูดไปเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเกิดมาก็ แบบนึงแหละฮะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะดีเลยผมก็ไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่หลายคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยนะอยู่ในสภาพที่ไม่ work เอาจริงๆนะก็พยายามเอาตัวรอดกันขึ้นมาจนเรียนจบจนไปทำงานสุดท้ายก็วนเวียนอยู่นะมันเป็นการส่งทอดทางพันธุกรรม นะนั่นคือการส่งทอดความจน นะทางพันธุกรรมนะอย่างเช่นบ้านเราจนนะมันก็จะมีแต่ข้อความหรือว่าสิ่งต่างๆที่สั่งสมความจนมาให้เรา นะมันก็จะมีปัญหาต่างๆนานาเยอะขึ้นเรื่องเจ็บป่วยไม่สบายสุขภาพการลงทุนการกินอยู่การใช้จ่ายการ อะไรบ้านที่ดินเพื่อนฝูงการทำบุญ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับทีนี้โอเคเรื่องพวกนี้ผ่านมาแล้ว นะดังนั้นเนี่ยบริบทของคนแต่ละคนเนี่ยมันจึงต่างกันนั่นแหละนะมันจึงต่างกันทีนี้ ผมพูดไปแล้วนะ สองเรื่องนี่คือกรรมพันธุ์ทางร่างกาย นะคือเซลล์ นะอีกอันนึงคือกรรมพันธุ์ทางสังคมที่เราเจอนั่นคือบริบทที่เขาเจอแต่ละวันแต่ละวันแต่ละปี ทีเนี้ยจะไปโทษบริบทณปีนั้นเนี่ยไม่ได้ นะ ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาที่ว่ามันเก็บไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยเราต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่า เรากำลังเป็นอะไรเรากำลังคิดอะไรอยู่นะ ไม่เป็นไรพักเรื่องนี้ไว้กลับมาในเรื่องที่ผมจะพูดนั่นก็คือ ทำงานมาตั้งนานเนี่ยแต่ไม่มีเงินเดือนทำงานมาตั้งนานเนี่ยได้เงินเดือนทุกเดือนแต่ไม่มีเงินเก็บเนี่ยมันแก้ได้ง่ายนะ แก้ได้ง่ายด้วยการซื้อสลากออมสิน นะ และกู้สลากออมสินและซื้อกลับไป ง่ายแค่นี้เองฮะแต่ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันมีปัญหาอื่นๆตามมา เนาะ ซื้อสลากออมสินกู้สลากออมสินแล้วซื้อกลับไป นะทำอยู่อย่างนี้มันเป็นการ บังคับตัวเองและหลอกตัวเองนิดๆนะบังคับตัวเองให้มีสัญญา ในการเก็บออม นะ เพราะว่า ถ้าไม่มีสัญญาในการเก็บออมไม่มีอะไรมาบังคับเนี่ยเราจะเป็นอะไรที่ตามใจ นะชีวิตก็ทุกข์มานานแล้วนี่พอมีเงินเดือนมันก็เสริมความสุขให้ร่างกายให้จิตใจถูกไหมแต่ถ้าเรามีสัญญาเรามีกฎข้อบังคับ เข้ามาในเรื่องการกู้และการเก็บ มันจะต้องถูก ทำตรงนี้ให้ได้ เมื่อทำตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยผ่านไป1ปีคนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็กลายเป็นคนที่มี1ล้านบาทได้จากเดิมที่ไม่มีอะไร นะเรื่องนี้น่าสนใจนะเรื่องนี้น่าสนใจและมีหลายคนนะมีหลายคนที่สนใจ และก็มีหลายคนที่ไม่สำเร็จนะมีหลายคนที่ไม่สำเร็จตัวผมเองเนี่ยนะตัวผมเองเนี่ย ก็กล้าพูดแหละนะเพราะผมก็เปลี่ยนคนมาก็หลายคนนะและมีทั้งคนที่สำเร็จและคนที่ไม่สำเร็จ แต่เชื่อไหมว่าคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยเยอะกว่า คนที่สำเร็จเนี่ยน้อยกว่า ทีนี้ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเราก็พักไปนะเรื่องความสำเร็จเดี๋ยวเราไปพูดกัน วันหลังๆนะ ทีนี้ที่ว่าสำเร็จและไม่สำเร็จนั่นก็คือผมเปลี่ยนให้คนจากคนธรรมดา นะ ขึ้นไปอยู่คนหลักล้านนะจากคนที่อยู่หลักร้อยแล้วก็ไม่ได้มีเงินเก็บ นะ ผมเปลี่ยนให้เขามีเงินเก็บได้เป็นล้านนะ และเทรนให้เขาขึ้นมาเป็นล้านได้ กับอีกหลายคนนะที่ train เหมือนกันหรือพูดคุยเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้น train นะ หลายคนเนี่ยคือมาไปไปหรือพูดคุยหรือแค่ฟังดูแล้วก็พูดว่ามัน เป็นไปไม่ได้หรอก โม้บ้าอะไรเงี้ยนะ แต่คนที่เอาจริงเอาจังเนี่ยเขาบ้า นะเขาบ้าจริงๆบ้าที่จะเอา1 ล้านบาทภายใน1ปีเนี่ย นะ มันจึงได้ แล้วเขาเปลี่ยนชีวิตจากคนที่ทำงานเงินเดือนเนี่ยหลักหมื่นเนี่ยต้นๆเนี่ย นะขึ้นมาอยู่ หลักล้านได้ ผมจึงอยากเอาเรื่องนี้มา พูดคุยแล้วก็เล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้ ลองคิดดู นะบางทีคุณอาจจะมี1ล้านอยู่แล้วแต่คุณอาจจะไป10ล้านไม่ได้หรือว่าจะไป2ล้าน3ล้านยังไปไม่ถูกคุณเอาวิธีนี้ไป ลองคิดดูก็ได้นะ นะ มันดีนะเพราะจากคนที่ไม่มีอะไรเลยเขาขึ้นไปอยู่หลักล้านได้ภายใน1ปีครึ่งเนี่ยนะแต่ target ที่เราตั้งกันนะฮะ1ล้านใน1ปีนะฮะ target ที่เราตั้งกันที่ผมตั้งให้เขาเนี่ย1ล้านใน1ปี เท่านั้นนะแต่เวลาเนี่ยมันบวกลบไปเนี่ย 3-4 เดือน <coughs> นะบวกลบนะบางคนเนี่ยถึงล้านละ ยังไม่ถึงปีก็เป็นได้ นะส่วนบางคนเนี่ยถึงล้านภายในปีกว่า ก็เป็นได้ นะ ก็เป็นได้แต่ผมจะเฉลยนิดนึงในข้อสงสัยนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าแล้วถ้ามันไม่ถึงล่ะ ใช่ฮะมันเป็นไปได้ที่มันไม่ถึง แต่ผมจะบอกความมั่นใจอย่างถ้ามันไม่ถึงล้านแล้วสมมุติว่าคุณทำไปได้ 800,000 แล้วคุณจะโยนเงิน 800,000 ทิ้งหรือให้คนอื่นไหม แล้วคุณจะบอกว่ามันใช้ไม่ได้ เนี่ยฮะคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้คิดแบบนี้กัน นะ ผมเองเนี่ยเคยเป็นแล้วผมเองก็เคยคิดอย่างนั้นนะซึ่งผมเนี่ยผิดพลาดมาเยอะนะซึ่งทำอะไรไม่ดีมาเยอะหมายถึงการลงทุนการเก็บออมการอะไรเงี้ยผมคิดแต่ว่าผมจะเก่งอย่างเดียวนะผมเนี่ยเก่งอย่างเดียว นะ จนมา ถึงระยะหนึ่งผมได้ทำงานที่หนึ่งนะแล้วก็อยู่ปกติเหมือนเดิมนั่นแหละทำงานในฐานเงินเดือนเท่าๆรายๆเก่านี่แหละไม่ได้มากกว่าเดิม แต่มันมีเวลาช่วงหนึ่งที่ผมเอามาคิดนะแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือ นะหนังสือหนังหาอะไรพวกนี้ หามาอ่านเยอะๆนะหามาอ่านเยอะๆอ่านบ้างก็ดี นะแต่เน้นไปที่จิตวิทยานะ เน้นที่จิตวิทยานะด้านความสำเร็จการเงินนะจิตวิทยาด้านการเงินนะ ไม่ต้องไปเน้นที่ความรู้ทางด้าน ตัวเลขนะ ฟิสิกอลอะไรที่เยอะๆนะฮะการคำนวณการ อันนั้นผมไม่เน้นนะเพราะว่าผมเนี่ยมันเลยวัยนะด้วยตัวผมเนี่ยถ้าเป็นเหมือนทั่วๆไปผมคงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ด้วยผมเนี่ยมันเลยวัยอย่างที่หนึ่งผมเรียนมาน้อยนะ ผมก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการคำนวณเรื่องเลขเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องอะไรผมไม่ได้เก่งเลย นะผมไม่รู้เรื่องเลย นะจน วัยมาอายุเยอะขึ้น นะอายุเยอะขึ้นอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ผมต้องถีบตัวเองอย่างแรง นะเมื่อถีบตัวเองแรงๆเนี่ยมันก็ได้ผล นะมันก็ได้ผล ในระดับหนึ่งที่น่าพอใจ นะนี่เรื่องนี้ผมก็เลยอยากเอามา พูดคุยให้เพื่อนๆหรือคนที่ได้ดูคลิปฟังนะว่ามันน่าสนใจการแค่ทำสลากออมสินอย่างเดียว ทำให้มีเงินล้านบาทได้นะทำให้มีทรัพย์สินได้1ล้านบาท ภายในเวลา1ปี นะมันเป็นไปได้ยังไง จากที่ผมทำงานมา28-29 ปีเนี่ยนะ ไม่ได้เลยเลยแล้วก็มีแต่หนี้ แล้วก็มีแต่ความ เฮงและซวย นะมีแต่ความไม่ดีว่างั้นเถอะแล้วก็มีแต่ความรู้สึกลบๆอยู่ในใจ นะมันจึงทำให้มันแย่ขึ้นแย่ขึ้น ความแย่เนี่ยมากกว่าความดีที่เกิดขึ้นนะในการทำงานมา20 กว่าปี นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแค่ปีเดียวเนี่ยนะมันพลิกจากการที่มีหนี้เป็นล้าน นะติดลบอยู่ด้วยนะถูกฟ้องอายัดทรัพย์นะ อายัดทรัพย์สินอายัดเงินเดือนเนี่ยถูกฟ้องล้มละลายประมาณหนึ่ง นะก็โดนมาแล้ว นะ แต่มันเปลี่ยนอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยภายใน1ปีสามารถจัดการหนี้ได้และสามารถขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้และยังสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อยู่ นะ ในระดับหนึ่ง นะวันนี้จึงเอามาเล่าให้ฟังนะมาพูดคุยกันนะฮะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปถึงชัดเจนอย่างเมื่อคลิปก่อนหรือว่า ในช่องที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆที่เคยดูเนี่ยก็จะเคยได้เห็นแหละนะว่ามันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ไปแสนกว่าวิว 200,000 วิวแล้วมั้งตอนนั้นนะในเรื่องของการ เก็บเงิน1 ล้านบาทแรกนะ จากสลากออมสิน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สุดๆอ่ะนะสำหรับคนที่ลงมือทำอะไรแบบแปลกๆนะ แปลกๆนะฮะผมจะบอกเลยว่าคนที่ มีเงินในมีเงินเก็บจากฐานเงินเดือนขึ้นมาได้เนี่ย นะมักจะทำวิธีแปลกๆและมักจะคิดแปลกๆนะส่วนคิดธรรมดาพื้นฐานคิดปกติ เหมือนกันเนี่ยไม่มี นะก็จะไปไม่ได้เท่าไหร่ก็จะอยู่เท่าเก่าเนี่ยหมื่น 20,000 30,000 แสน 200,000 300,000แล้วก็หมดนะขึ้นขึ้นลงลง นะ ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะที่จะต้องรู้นะนั่นก็คือ คุณสมบัติเฉพาะผมเคยพูดไปแล้ว นะคุณสมบัติจำเพาะของเงินนะคุณสมบัติจำเพาะของเงิน นะมีอยู่3อย่างนะ อย่างแรกนะนั่นก็คือ เงินเนี่ย นะเงินเนี่ย แลกเปลี่ยนได้ นะเงินเนี่ยแลกเปลี่ยนได้นะเพื่อนๆเงินแลกเปลี่ยนได้นั่นคืออย่างแรก อย่างที่สองนะ อย่างที่สองเงินเนี่ยเก็บได้ นะ ก็เหมือนสิ่งอื่นๆแหละนะเหมือนสิ่งอื่นๆแหละเงินเนี่ยเก็บได้ อย่างที่สามนะคุณสมบัติเฉพาะของเงิน คือสามารถเพิ่มจำนวนได้ นะฮะ สามข้อนี้ฟังดูเหมือนไร้สาระนะฮะที่ผมมาพูดเนี่ย นะ ทำไมผมถึงพูด เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมผ่านชีวิตแห่งความล้มเหลวยากมากมากมานานพอสมควรแล้วผมรู้สึกเสียดายชีวิต นะที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีจนปีนี้เนี่ยเอามานะอายุมันมากพอสมควรแล้วผมไม่เอ่ยตัวเลขหรอกนะ <laughs> นะช่างมันเราก็อายุเยอะแล้วแต่เราก็อยากมาเล่าให้สู่กันฟังเมื่อสำหรับเพื่อนๆน้องๆเด็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานนะไม่ว่าจะครอบครัวคุณจะร่ำรวยหรือว่าจะยากจนอะไรก็แล้วแต่นะส่วนคุณรวยแล้วคุณมีความสุขแล้วคุณสบายใจแล้วคุณไม่ต้องซีเรียสกับคลิปนี้คุณก็กดผ่านไปได้เลยนะแต่ใครที่เพิ่งเริ่มทำงานและอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะสร้างต่างๆนานาขึ้นมาควรรีบจะคิดแล้วก็ทำแล้วก็ดูคลิปนี้เสีย นะดูซ้ำๆดูไปเรื่อยๆนะดูวนๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ เอาจริงเอาจังและตัดสินใจที่จะ มีเงินเก็บและรวยขึ้นมาจนถึง1 ล้านบาทให้ได้ นะ ไปต่อลำบากเลยพูดไว้อย่างนี้เนี่ยขอดีดนิ้วสัก3ทีเอากลับมานะ ในเรื่องที่ผมผ่านชีวิตแห่งความจนมากๆเนี่ยมันทุกข์นะเพื่อนๆใครว่าไม่ทุกข์มีไหม หรือว่ามันไม่ทุกข์หรอก ก็เป็นโฟโมนะ ก็เป็นโฟโมกันไปมันก็ไม่ได้ทุกข์นะโฟโมเซเบียนอ่ะรู้จักใช่ไหมรู้จักหรือเปล่าไม่รู้โฟโมเซเบียนเนี่ย การเป็นโฟโมเซเบียนมันก็ทำให้ไม่ทุกข์และทุกข์นิดๆแต่มันจะสร้างปัญหาแห่งความทุกข์ไว้ข้างหน้าโดยที่เราไม่รู้ นะโอเคก็ผ่านไปสำหรับความที่เราจะ อยู่ได้สำหรับบางคนก็บอกว่าฉันก็มีความสุขฉันชอบ ของฉันก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณนะไม่เป็นไรผมก็ไม่มีสิทธิ์มีอะไรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิต ใครทั้งนั้นผมได้แต่เอามาพูดให้ฟังนะ ว่าประสบการณ์ชีวิตผมอ่ะมันเหนื่อย เนาะมันเหนื่อย ผมจึงไปคิดวิธีแปลกๆนะวิธีแปลกๆออกมาแล้วก็สามารถมีเงินเก็บแล้วก็สามารถสร้างทรัพย์สินขึ้นมาได้ นะเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ทำงานเงินเดือนมาตลอดเนี่ยแต่ไม่มีเงินเก็บเลย แล้วก็ใช้ชีวิตทุกๆยากๆมาตลอดเนี่ยเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาในระดับหนึ่งที่ผมพอใจ นะแต่ถามว่าจะพอแค่นี้ไหมยังผมก็ยังต้องต่อไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็ลองเข้ามาดูเข้ามาฟังนะ แล้วก็เข้ามาคิดนะคิดกับตัวเองนั่นแหละนะ ทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่ที่ตัวเองนะเปลี่ยนตัวเองได้ก็เปลี่ยนชะตาได้ นะเปลี่ยนตัวเองได้ก็เปลี่ยนชีวิตได้ นะอยากเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล นะ เรื่องนี้ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอีกยังไงโอ้เยอะแยะนะ เปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อกอแล้วไปชื่อขอไม่ใช่นะเปลี่ยนนามสกุลนี่เป็นไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วเปลี่ยนไปนะ ผมขอเน้นขอพูดงี้ดีกว่าการเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยคือจากเดิมเนี่ยถ้าเขาพูดถึงนามสกุลเราเนี่ยคนแถวบ้านพูดถึงนามสกุลเราเนี่ยเขาจะพูดกันยังไงให้เราลองไปคิดดู นะให้เราลองไปตั้งจินตนาการและคิดดูว่าถ้าคนแถวบ้านเขาพูดถึงเราเนี่ย นามสกุลเราเนี่ยเขาจะพูดถึงยังไงอ๋อ บ้านนี้เหรอ เขาทำอะไรกันมาไม่รู้เมื่อก่อนก็ดีอ่ะเดี๋ยวนี้จนหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว นี่อย่างหนึ่งเนี่ยลูกเขาก็มีตั้งหลายคนนี่2 คนไม่ดีเลย นี่ อาจเป็นได้ นะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนามสกุลก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับการเปลี่ยนตัวหนังสือ เปลี่ยนให้นามสกุลเราลองคิดใหม่ว่าหลับตาแล้วคิดใหม่ว่า ถ้าคนแถวบ้านเรา เขาพูดถึงนามสกุลเราในอีก5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะพูดถึงยังไง ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้ขึ้นไปอยู่หลักล้านขึ้นไปได้แล้วเนี่ย นะ เขาจะพูดอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้อย่างเช่นอ๋อบ้านเนี้ยเหรอเมื่อก่อนเนี้ยเขาไม่ค่อยดีนะ มีความเดือดร้อนเยอะจนนะแต่ไม่รู้ลูกชายลูกสาวเขาไปทำอะไรมาหรือว่าตัวพ่อกับแม่เขาทำอะไรมาเขาได้ดีนะร่ำรวยมหาศาลขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียว เก่งนะ เนี่ยฮะการเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนนามสกุลที่เขาพูดถึงอย่างไม่ดีให้เป็นนามสกุลที่เขาพูดถึงดีๆนะแต่ไม่ใช่ว่า อย่าเอาความคิดที่ว่าถ้ามีเงินแล้วฉันจะเป็นคนดีถ้ามีเงินแล้วฉันจะเป็นคนเลวอย่างนี้ไม่ใช่นะเรื่องนั้นทิ้งไปก่อน เนาะวันนี้ผมเอาเรื่องจิตวิทยา ต้นๆลึกๆนิดนึงนะเอามาพูดคุยกันนะแล้วก็มาเล่าให้สู่กันฟังเนาะในส่วนเรื่องของการเก็บเงิน1 ล้านแรกด้วยสลากออมสิน นะทำยังไงอยากรู้ก็ นะคิดนิดหนึ่งถ้าอยากรู้ก็พิมพ์คำถามเข้ามาก็ได้นะเพราะว่าผมพูด ตรงๆมากๆใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่ได้ ถ้าทำมันต้องเป็นเซสชั่นปิดนะเป็นกลุ่มปิดซึ่งตอนนี้กำลังทำกลุ่มอยู่ นะ สาเหตุที่ทำกลุ่มเพราะว่าผมมีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งแล้วแหละว่าอยากจะช่วยคนอื่น อยากจะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ขนาดผมยังเปลี่ยนขึ้นมาได้แล้วคนที่ไม่มีเงินเลยนะทำงานมาตั้งนานไม่มีเงินเก็บเลยผมยังเปลี่ยนให้เขาขึ้นไปอยู่หลักล้านได้แล้วนะแล้วคนอื่นๆที่กำลังแบบ ลูกผีลูกคนกำลังจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงน่าสนใจที่จะลองดูนะการเปลี่ยนตัวเองด้วยสลากออมสิน1 ล้านบาทแรกใน1 ปี นะเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าทำมากๆเนาะวันนี้ก็20 นาทีก่อนนะ วันนี้ก็20 นาทีก่อนเดี๋ยวมันขออนุญาตดูนิดนึงโอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วอัพโหลดลำบากเนาะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูนะ